สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมนะฮะทินทบัณฑิต มามาดูการกู้ หนึ่งร้อยสามสิบตัวใหม่ล่าสุดนะครับกู้โดยสองร้อยครับท่านผู้ชมอือเอา ลุ้นด้วยกันฮะ ไปละไปไหม โอ้ แม่ หลายมุมหลาย action นะครับ ลองติดตามกันดูฮะมีหลายช่องอยู่ ถ่ายทอดประสบการณ์นะครับให้เรารับชมด้วยกัน ท้ายเป็นซุงมะพร้าวนะครับแล้วก็ท่อนไม้แถวนี้แหละที่พอหาได้ สืบเนื่องมาจากเข้ามากู้รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ ปรากฏว่ามาเจอดินโคลนดินกะทิ จมฮะ มากู้เขาแต่ว่าเราจมเอง เลยต้องเอาสองร้อยเนี่ยนะครับของตัวเองฮะเข้ามากู้ แหมยังโชคดีครับ ความเสียหายตัวรถไม่เยอะสักเท่าไหร่ ขับโดยจันติงนะฮะคันนี้ ในทีมของแก้วสง่าครับ อ่ะ ปูขอนให้ดีครับ เหยียบดินแข็งแล้วน่าจะปลอดภัยฮะแหมรอกันทั้งวันใจจดใจจ่อครับ มือประสานมืออีกครั้งหนึ่ง โอ้ โอ้ แม่ เอา ขึ้นมาแล้วครับ แต่ว่าเอียงหน่อยนึงเดี๋ยวต้องไปค้ำก่อนฮะ นี่นะครับ ที่บอกว่ามีไม้รองอยู่ นี่ขนาดไม้รองนะครับ หายไปทั้งขอนเลย อือหือ มารอมาทั้งคืนนะผู้ชม ใช้เวลาร่วมๆเกือบเกือบสิบกว่าชั่วโมงฮะ ใจจดใจจ่อครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอุ่นใจขึ้นละ รายการต่อไปก็คือไปให้พ้นตรงที่มันน่วม ในการปูแพขอนไม้นั่นแหละครับ แหมนี่แหละครับ หลายคนบอกว่ามากู้รถเกี่ยวทำไมต้องคิดแพงนะฮะ หกพัน เจ็ดพัน เป็นหลักหมื่นก็มี นี่คือคำตอบนะครับ มันเป็นงานท้าทายฮะ ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้ามากู้เขาบางทีบางครั้งเราก็จม เงินที่รับงานมาอาจจะไม่คุ้มค่าซ่อมก็ได้นะครับ ปะ เดี๋ยวไปส่งกันครับ ไปส่งกัน ยังไม่พ้นขีดอันตราย จุดที่วิกฤตอยู่ตรงนี้แหละ ฮึบ แหม่ยังทุลักทุเลอยู่ฮะ เฮ้อ เหนื่อยนะครับกับคนทำงาน รถใหม่ครับ สอบถามไปยังทางผู้แทนขายครับ บอกว่ามีการรับประกัน ของตัวรถอยู่นะฮะ อุ้ย ระวังจมตรงนี้นะ เอาให้ดีครับ จานติง แหม มีพี่เลี้ยงหลายคนครับ แต่ละท่านนี่ก็ระดับอาจารย์เลยนะ <laughs> หลายไอเดียครับมาช่วยกัน ดีไซน์งาน ทางที่ดีก็คือปูขอนไม้นี่แหละครับ ช้าหน่อยแต่ว่าชัวร์ ออกจากจุดตรงนี้ได้ก็ถือว่าปลอดภัยครับท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย อ่ะ ยังไม่พ้นนะคุณผู้ชม ถือว่ายังมี จุดอันตรายอยู่
เองหันไปทำฝั่งโน้นแล้วก็สวิงไปว่ะ ทำฝั่งโน้นอ่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ แหม่กับพริบตาไม่ได้สักคลิปเลย ขอบคุณมากนะสำหรับการติดตามและก็รับชมกันมา ในจุดตรงนี้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อุ่นใจได้อยู่ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกัน ลาเลยนะครับ สวัสดีครับ